อ่าครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมนาย sapanand พาทัวร์วันนี้ <coughs> มาเจอกันที่วัดพระธาตุจอมปิงนะครับ อันนี้อยู่จังหวัดลำปางอยู่นะครับ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันนะครับ <coughs> ก็เมื่อ วานนี้ไปแถวแถวสถานปฏิบัติธรรมมานะครับ ก็ ถือว่าเงียบสงบดีนะครับ แต่ที่นี่ <coughs> นี่ดูข้างในก่อนนะครับ โอ้มีพระศรีวลีจะมหาเถโร มาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่า ข้างในนี้ มีอะไรบ้างนะครับ แต่ที่นี่นี่ที่นี่นี่ ก็มีของดีเยอะนะครับ อืม อืม วิหาร หลวงบูรพาจารย์สามสิบทัศนะครับ พระพุทธรูปที่นี่จะเป็น จะเป็น แบบ รูปลักษณ์แบบล้านนาเหมือนกันนะครับ ก็มีพระแก้วด้วยนะครับ มีพระธาตุด้วยนะครับ นี่เห็นไหม พระธาตุอยู่ข้างในนั้น มีที่ลูบของด้วยนะครับ เราจะพาไปชมข้างนอกกันนะครับ จะมีเจ้าภาพยกช่อฟ้าด้วยนะครับ นี่ มีวัตถุมงคลให้เช่าด้วยนะครับ เออที่นี่ก็มีกลิ่นไอของ ความเก่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มีอิฐโบราณด้วยนะครับ ห้องน้ำชายหญิงอยู่ตรงนู้น มีทางไปสุขานะครับ ที่นี่เขามีให้ชมเงาพระธาตุด้วยนะครับ คล้ายๆเหมือนกับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็ ถือว่า ดีอยู่นะครับ มี นี่ตรงโบสถ์นี้เขามีไป ดู เงาพระธาตุตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ สายโชคลาภนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ นี่ มีชุดห้อยเต็มเลยนะครับ โอ้บนพระธาตุมีต้นโพเล็กด้วยนะครับ พระธาตุองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ไม่เบานะครับ ครูบาเจ้าสิริวิชโย ตรงนี้มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ นี่หอพิพิธภัณฑ์ ก็เป็นของเก่าอีกนะครับแต่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูศาลเจ้าพ่อม้าขาวนะครับ ที่นี่มีคนรู้จักน้อยมากเลยนะครับ ศาลเจ้าพ่อม้าขาวจะอยู่ข้างหลังนี้นะครับ สามารถมาขอพรขออะไรได้นะครับ ให้เราจะไปพาไปดูกัน นี่ นี่นะครับศาลเจ้าพ่อ ม้าขาว อ่า อ่าเปิดเข้ามาชมกันเลย ตรงนี้นะครับศาลเจ้าพ่อม้าขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงข้างนี้กัน อ่าขออนุญาตถ่ายนะครับ เผื่อจะได้มี ผู้ที่ได้มา สวดมนต์ปรับภพภูมิให้ท่านนะครับขอ บุญจงสำเร็จกับท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานนะครับท่านนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ นี่นะครับคือศาลเจ้าพ่อม้าขาวนะครับ นานกัน ทิยะ อ๋อถ้า ถ้าเป็นพ่อหนานเนี่ยคือคนที่เขาบวชแล้วเขาสึกมานะเขาจะเรียกกันว่าหนานนะครับ แถวภาคเหนือเขาจะเรียกกันว่าหนาน คนที่บวชนานๆแล้วก็สึกออกมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าหนานนะครับแถวบ้านผมเขาจะเรียกกันแบบนั้น ยังไงก็มา ขอพรมาแผ่บุญกับ เจ้าพ่อม้าขาวได้นะครับ เอ่อที่นี่ก็ เขาจะมี บนม้าไว้ด้วยนะครับ ใครสำเร็จแล้วก็จะเอารูปปั้นม้าขาวมาไว้ที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ย เขาถึงว่าเจ้าพ่อม้าขาวนะครับ แล้วท่านก็คงขี่ม้าขาวด้วย คงจะเป็นอะไรประมาณที่ว่าอัศวินขี่ม้าขาวอะไรแบบนี้แหละ ก็แถวนี้ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่น่ามากราบไหว้บูชานะครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่ ของจังหวัดลำปางนี่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ อ่าอันนี้ วัดนี้มี การมาของ พระแม่จามเทวีด้วยนะครับ แหมงดงามเหมือนเดิม เอ่อจะบอกว่าเขต เชียงใหม่ลำพูนลำพาลำปางเนี่ย เป็นสามจังหวัดที่มี ญาณบารมีของ หรือว่ามี ความดีของพระแม่จามเทวีอยู่หลายวัดเลยนะครับ มันมีอีกวัดหนึ่งที่ ที่น่าไปก็คือแถวแถวดอยหล่อเดี๋ยวผมมีเวลาว่างเดี๋ยวจะพาไปนะครับ วัดนี้มีอายุเก่าประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีละ ก็ถือว่า เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ก็ที่นี่เป็นที่ที่หนึ่งที่สามารถมา ปฏิบัติธรรมมาเจริญกรรมฐานมา ฝากกระแสดีๆได้นะครับนี่ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ผมมาที่นี่แล้วหนึ่งครั้ง ก็ มาถ่ายรูปแต่ครั้งนี้มาถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับ นี่ ที่นี่ก็บริเวณหน้าวัดกว้างขวางนะครับ ก็วันนี้ก็จะ จบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อจะพาไป ที่อื่นต่ออีกนะครับ มีรหัสด้วย แตกลายงาเลยนะครับเนี่ย สวัสดีนะครับโชคดีทุกท่าน